สำหรับใครนะครับที่มีอาการกรนดังสะดุ้งตื่นคล้ายกับแบบเหมือนสำลักน้ำเหมือนจะจมน้ำอะไรอย่างนี้นอนเยอะนอนทั้งวี่ทั้งวันแต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยง่วงอีกแล้วหาวอะไรอย่างนี้อ่อนเพลียนะเหมือนแบบทำงานไปได้ครึ่งวันเพลียอีกแล้ว แล้วก็มีอาการความดันโลหิตสูงปวดศีรษะกรดไหลย้อน ถ้าใครมีอาการประมาณนี้ไปปรึกษาแพทย์ก่อนครับมันอาจจะเกิดจากที่คุณเนี่ยหยุดหายใจขณะนอนหลับดาราศิลปินก็มีนะที่เป็นหมอสุนินเงี้ยก็เป็นนะครับกรนดังมากแล้วก็มีภาวะการหยุดหายใจขณะนอนหลับอีกคนหนึ่งที่เป็นคืนนี้เลยค่ะพี่โดมปกรณ์ลัม โดยสาเหตุนะครับก็เราไปเช็คนะครับภาวะนี้ได้นะครับที่ หมอนี่แหละไปปรึกษาแพทย์ขอให้ทำ sleep test ครับซึ่งก็ต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับแต่ว่าณขณะนี้เนี่ยประกันสังคมให้เบิกได้แล้วนะเธอ เริ่มวันที่1มกราคมแอบแบบว่า launch แบบเงียบๆแต่ว่าอันนี้ฉันโปรโมทให้เลยจ้ะ โดยค่าตรวจการนอนหลับนะครับชนิดที่1ไม่เกิน 7,000 อ่ะอันนี้เบิกได้ค่าตรวจการนอนหลับชนิดที่2อันนี้ก็คือเหมือนตรวจที่1นั่นแหละแต่ว่าไม่มีเจ้าหน้าที่เฝ้าตอนหลับก็คือไม่เกิน 6,000 แล้วก็ค่าอุปกรณ์เครื่องอัดอากาศ ขณะหายใจเข้าอ่ะเครื่อง CCAP นะครับชุดละ 20,000 หน้ากากครอบจมูกหรือปากเนี่ยชิ้นละ 4,000 อันนี้ก็ เบิกได้เบิกประกันสังคมได้ทำนองนี้อ่ะประมาณนี้ต้องไปศึกษารายละเอียดอีกทีนึงแต่เราเล่าให้ฟังคือถ้าใครมีอาการเนี่ยต้องใช้เครื่อง CCAP นะมันไม่ได้เกิดเฉพาะคนอ้วนนะเธอบางทีคนผอมก็เป็นคนรูปร่างดีออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ก็เป็นอ่ะมันก็มีวิธีการที่จะไปตรวจนะตามนี้